เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องสถานะคนโปรดโดยคุณนักเขียน Zirui ตอนที่ 15 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนความจริง ทางป่ารกและมืดมิดทำให้โปรดปรานสะดุดล้มจากการวิ่งหนีพระสุเห็นดังนั้นก็ช้อนตัวอุ้มไว้ในอ้อมแขนและออกวิ่งต่อ พละกำลังของอัลฟาได้พาโอเมก้าวิ่งหนีมาห่างจากกลุ่มคนเหล่านั้นพอสมควร โปรดเป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เหมือนข้อเท้าจะแพลง ข้อเท้าของเขาอาจจะพลิกตอนสะดุดล้มก่อนหน้า โปรดปรานก้มลงมองด้านล่าง ความมืดในป่าทำให้มองไม่เห็นเท้าของตัวเอง แต่ความเจ็บปวดกับสัมผัสที่นูนขึ้นมานี้เขาเคยเป็นมาก่อน พี่จะลองไปสู้ พระสุเอ่ยแต่โปรดปรานรั้งมือเอาไว้ เราควรหาที่ซ่อนดีกว่า พระสุพยักหน้าและอุ้มโปรดปรานขึ้นอีกครั้ง เขาค่อยๆย่องเพื่อไม่ให้เกิดเสียง เพราะถ้าหากพวกนั้นตามมาใกล้อาจจะเจอกับเขาทั้งสองคนได้ เป็นโชคร้ายของเขาทั้งคู่ เมื่อพายุส่งเม็ดฝนโปรยปลาย ยิ่งทำให้เดินทางลำบากมากกว่าเดิม เฮ้ย อยู่นั่นไง ปัง มีเสียงหนึ่งตะโกนพร้อมกับเสียงปืน และไฟฉายที่ส่องมาพระสุจึงรีบวิ่งโดยมีโปรดปรานอยู่ในอ้อมแขน แม้ฟีโรโมนที่ติดตัวจะถูกชะล้างจากสายฝน แต่เขาทั้งสองคนก็ยังถูกไล่ล่า ปังปังปัง มีเสียงปืนดังตามหลังมาติดๆพระสุพยายามก้มต่ำ จนทั้งคู่มาถึงหน้าผาชันไม่มีทางไปต่อ ส่วนด้านหลังคือกลุ่มคนที่วิ่งตามมา หนีทำไมวะ แค่ยอมพวกเราก็ไม่ตายแล้ว หนึ่งคนในนั้นเอ่ยพร้อมกับหอบหายใจแรง พระสุก็เช่นกัน คนเหล่านั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ทางเลือกของเขามีแค่สองทาง นั่นคือยอมกลุ่มคนเหล่านี้ หรือว่าจะเลือกกระโดดลงไปจากหน้าผา กัดผม โปรดปรานเอ่ยพร้อมกับใช้มือลูบท้ายทอยของตนเอง โปรด ถ้าพี่กัดผม ฟีโรโมนของพวกนั้นก็จะไม่สามารถควบคุมผมได้ โปรดปรานพูดและขยับเข้าใกล้พระสูขึ้นอีก เขาคิดว่ามันคงจะดีกว่าถ้าถูกพระสูกัดพันธะ หากเป็นคนอื่นอย่างเช่นอัลฟาพวกนั้นเขาคงยอมตายดีกว่า พระสุค่อยๆฝังเขี้ยวตนเองลง รอยกัดสร้างพันธะในทันที อาการเจ็บแปลบแต่รู้สึกดีนี้ทำให้เขาดีใจ พี่จะไม่ยอมให้พวกมันทำอะไรโปรดเด็ดขาด พระสุกระซิบกับโปรดปรานจากนั้นก็กระชับอ้อมแขนไว้แน่น สิ่งที่พระสุทำเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่คาดคิด เมื่ออัลฟาผู้ไม่ยอมจำนน และจะไม่ยอมยกภรรยาโอเมก้าของตนให้ใครเช่นกัน เลือกที่จะกระโดดโดยโอบโปรดปรานไว้ในอ้อมกอด ใช้ตัวเองเป็นเกราะกำบัง เสียงปืนดังตามหลังมาอีกหลายนัด ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โปรดปรานได้แต่หลับตาปี เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าเราลงมาถึงพื้นแล้ว สายฝนยังคงโปรยปลายอย่างหนัก มันทำให้ยากที่จะลืมตา แต่เมื่อลืมตาขึ้นแล้วก็พบว่าพระสูนอนแน่นิ่งอยู่เบื้องล่าง รองรับตัวเขาไม่ให้รับแรงกระแทก คุณพระสุ โปรดปรานพยายามเรียกและเขย่าตัว เสียงของเขาสู้เสียงของฝนที่ตกลงมาไม่ได้ เขาพยายามสำรวจร่างกายแต่ก็มองไม่เห็นอะไร ในป่านี้มืดมิดเกินไป โปรดปรานกรีดร้องจนสุดเสียง อย่าตายนะ นี่คือความกลัว กลัวการสูญเสีย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ เขาไม่เคยอยากจะพบหรือพูดคุยกับคนคนนี้อีกเลย แต่พอเอาเข้าจริงความเศร้ากัดกินหัวใจจนไม่อยากสูญเสียพระสุไป มันบีบรัดหัวใจจนเจ็บปวด บาดแผลตามตัวยังเทียบไม่ได้ จู่ๆโปรดปรานก็เห็นเงาดำๆค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เขายกมือขึ้นปิดท้ายทอยทันที แล้วหมอบบังร่างของพระสุเอาไว้ ผมไม่ได้จะมาทำร้ายคุณ เสียงของชายคนนั้นเอ่ย โปรดปรานเงยหน้าพยายามที่จะพิจารณาใบหน้าของคนคนนั้น แต่สายฝนก็ทำให้ตาพร่าเลือน คุณเดินไหวไหม ผมคงแบกคุณไม่ได้ถ้าผมแบกเขาอยู่ น้ำเสียงนั้นดูไม่มีพิษภัย โปรดปรานจึงพยักหน้าและยอมถอยออกจากตัวของพระสุ หลีกทางให้คนคนนั้นช้อนอุ้มแบกพระสุไว้บนบ่า โปรดปรานเดินกระเพลกตามหลัง เดินมาอีกสักพักก็พบกับกระท่อมกลางป่าหลังหนึ่ง ไฟดวงน้อยนั้นบ่งบอกว่ามีคนอาศัยอยู่ ด้านในนั้นมีหญิงชรากำลังนั่งหน้าเตาไฟ และเมื่อเห็นคนเข้ามาในกระท่อมก็รีบลุกเดินเข้ามาใกล้
วางลงตรงนั้นก่อน
หญิงชราเอ่ยกับชายหนุ่มและรีบจุดไฟเพิ่มทันที โปรดปรานทรุดลงกับพื้น เขาใช้แรงทั้งหมดไปในการเดินให้มาถึงที่นี่ โลกค่อยๆดับมืดลง กลิ่นของสมุนไพรขมทำให้โปรดปรานรู้สึกตัวและสะดุ้งตื่น แสงแดดส่องสว่างจ้าไม่เหมือนกับเมื่อคืนนี้ เขารีบลุกสำรวจร่างกาย แต่เมื่อขยับตัวทั้งร่างกายก็แสดงอาการเจ็บปวด
นอนพักก่อนเถอะ อย่าขยับตัวจะดีกว่านะ
เสียงหญิงชราเอ่ย แล้ว โปรดปรานเอ่ยถามถึงอีกคน
อ๋อ เจ้าหนุ่มคนนั้นน่ะเหรอ ยังไม่ฟื้นเลย เมื่อเช้าลูกชายฉันไปตามหมอมาช่วยรักษาแล้ว น่าจะไม่เป็นอะไรมากแล้วล่ะ
ผมขอไปดูเขาหน่อยได้ไหมครับ
อย่าฝืนตัวเองเลย
ผมเป็นห่วงเขา ผมขอเห็นหน้าเขาสักหน่อยจะได้ไหม
งั้นก็ตามใจ เดี๋ยวฉันจะช่วยพยุงไปแล้วกัน
โปรดปรานค่อยๆลุกจากเตียง โดยมีหญิงชาราช่วยประคอง เดินไปยังกระท่อมอีกหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก เมื่อเข้าไปก็พบกับพระสูนอนบนเตียงไม้ไผ่ ใบหน้าซีดเซียว บนตัวมีผ้าพันแผลมากมายหลายจุด ด้านข้างมีชายอีกคนหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ คุณควรจะพักให้หายดีกว่านี้ก่อนนะครับ ชายคนนั้นเอ่ยพร้อมกับลุกจากที่นั่ง และช่วยประคองให้โปรดปรานนั่งแทนที่ตน เขาปลอดภัยดีไหมครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรหักนะ แต่ก็บอบช้ำหลายจุด มีรอยกระสุนถากที่แขนและขา ตอนนี้ทำได้เพียงรอให้เขาฟื้น ผมขอบคุณคุณมากนะครับ ที่ช่วยเหลือพวกเราเอาไว้ ผมไม่รู้จะตอบแทนยังไง ไม่เป็นไรหรอก ไว้เราค่อยคุยกันต่อหลังจากที่เขาฟื้นแล้ว ถึงตอนนั้นคุณอาจจะไม่ซาบซึ้งแล้วก็ได้ ชายหนุ่มพูดจบก็เดินออกไปพร้อมหญิงชรา ปล่อยให้คู่สามีภรรยาได้อยู่กันตามลำพัง โปรดปรานมองใบหน้าพระสูที่มีรอยขีดข่วนสีเข้มตัดกับสีผิว ซีดเซียวไม่เหมือนปกติ โดยรวมแล้วไม่ใช่พระสุคนเดิมเลย ตามตัวมีบาดแผลเลือดซึมหลายจุด พอมานึกดูแล้วตรงจุดที่เขาตกลงมาเมื่อคืนมันนุ่มกว่าพื้นแข็ง อาจจะเป็นกองใบไม้ทับถมหนา จึงช่วยรองรับไม่ให้พระสุเป็นอะไรมาก มือเล็กยกขึ้นลูบที่ท้ายทอยตนเอง ถึงแม้จะมองไม่เห็นแต่เขาก็รู้สึกถึงรอยเขี้ยวที่พระสุเคยทำเอาไว้ ตอนนี้เขาทั้งสองเป็นคู่พันธะกันแล้ว สำหรับอัลฟาเมื่อสร้างพันธะกับโอเมก้าแล้วก็จะสามารถชักนำการสั่งโอเมก้าให้ทำอะไรก็ได้ โอเมก้าคนนั้นจะถูกควบคุมภายใต้ฟีโรโมนของอัลฟาคู่พันธะเท่านั้น ในทางกลับกัน ฟีโรโมนของอัลฟาคนอื่นก็จะไม่มีผลกับโอเมก้าคนนี้ด้วยเช่นกัน แต่ก็ยังมีความไม่เท่าเทียมนั่นก็คืออัลฟาสามารถกัดสร้างพันธะกับโอเมก้ามากเท่าไหร่ก็ได้ ในขณะที่โอเมก้าที่ถูกกัด จะมีอัลฟาคู่พันธะได้แค่คนเดียวทั้งชีวิต ร่างกายของโอเมก้าจะโหยหาแต่คู่ของตนและไม่ยอมรับคนอื่น ร่างกายของโปรดปรานค่อยๆฟื้นคืนตามลำดับ แต่ที่น่าเป็นห่วงนั่นคือพระสุที่ยังไม่ฟื้นสักที แม้ผ่านไปหลายวันแล้ว3 วันผ่านเข้าไปแล้ว ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ โปรดปรานอยากจะพาพระสุกลับไปรักษากับหมอในเมือง การเฝ้ารออย่างไร้จุดหมายนี้มันบีบคั้นหัวใจเขามากเกินไป เขาเดินออกไปจากกระท่อม เห็นคนสองคนกำลังนั่งแยกสมุนไพรที่ลาน โปรดปรานมารู้ทีหลังว่าเขาทั้งสองคนเป็นแม่ลูกกัน และมีเพศรองคือเบต้า คือผมขอบคุณพวกคุณมากนะครับ แต่ผมคิดว่าควรจะพาเขาไปหาหมอในเมือง ผมเป็นห่วงเขานะครับ ผมก็เห็นด้วย งั้นเราคงต้องคุยกันก่อน ชายคนนั้นเดินนำออกไป โปรดปรานก็เดินตาม ในป่าตอนกลางวันเขียวชอุ่มดูไม่น่ากลัวเลยสักนิด ต้นไม้แตกกิ่งก้านยาว พวกกระรอกวิ่งไล่กันไปมา บนฟ้ามีนกบิน ผมไม่อ้อมค้อมเลยแล้วกันนะครับ ชายคนนั้นหยุดเดินเหมือนเราออกห่างจากกระท่อมมามากพอแล้ว ครับ ผมมีชื่อจริงๆว่าภาสกร ผมเคยเป็นบอดี้การ์ดให้คุณพ่อของคุณพระสุครับ งั้นเหรอครับ ดีจริงๆที่ได้คนรู้จักช่วย โปรดปรานยิ้มตอบ งั้นคุณโปรดปรานคงยังไม่รู้เรื่องทั้งหมด ผมน่ะ คือคนที่คุณพระสุตามหาอยู่ครับ คนที่คุณพระสุตามหา ผมคือคนที่วางเพลิงในเหตุการณ์วันนั้นครับ คนตรงหน้าเอ่ยความจริง ซึ่งทำให้โปรดปรานรู้สึกตกใจตาเบิกโพลง งั้นแสดงว่าคนตรงหน้านี้คือคนที่ฆ่าพ่อและแม่ของเขา ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้มันดูใหญ่โตมากขนาดนั้น ผมได้รับคำสั่งให้ขู่ แต่เพราะไฟมันลามไปอย่างรวดเร็วเลยทำให้ โปรดปรานเงยหน้าขึ้น เขามองคนตรงหน้าด้วยดวงตาที่มีน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด คุณจะบอกว่าแค่ขู่งั้นเหรอ ถ้าคุณรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ทำไมคุณถึงไม่เข้าไปช่วย เขาตะโกนตอบกลับสุดเสียงและทรุดลงไปกับพื้น ผมขอโทษ ผมได้รับคำสั่งมา เขาใช้แม่ของผมเป็นเครื่องต่อรอง บังคับให้ผมไม่มีทางเลือก แล้วคุณก็มาเจอพวกเรา ช่วยชีวิตพวกเรา <laughs> เหมือนเรื่องตลกเลยว่ามะ โปรดปรานหัวเราะ ตลกกับโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตให้ คนที่มีพระคุณคือคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขา สายธารความซาบซึ้งได้เหือดแห้งไปจนหมด ผมไม่ได้ตั้งใจให้พ่อกับแม่ของคุณตายเลยจริงๆ ผมขอโทษ จะให้ผมยอมรับผิดหรืออะไรก็ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณควรทำ แล้วคุณไม่อยากรู้เหรอครับว่าใครเป็นคนสั่ง ไม่ใช่พ่อของคุณพระสุเหรอ เพราะว่าคุณเป็นบอดี้การ์ดให้กับเขาไง โปรดปรานยิ้มเสยะ ไม่ใช่ครับ คุณพ่อของคุณพ่อ รวมไปถึงคุณพระสุไม่ใช่คนบงการ แล้วใครล่ะ โปรดปรานหันกลับมาจ้องหน้าชายหนุ่มตรงๆ ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยทำให้หัวใจเต้นเร็วแรงกว่าเดิม คุณเมธาครับ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 15 นะครับ นั่นไงว่าแล้ว ไอ้นี่นี่มัน อยากกระชากหน้ากากมันออกมาจริงๆเลย โมโห เอาตอนหน้าแล้วกันนะครับ ไม่พูดเยอะนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Zirui ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน E-Book กันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะแปว สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด